ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ, ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບໜູນາ Channel. ໜູນາຈະພາໄປເບິ່ງທີ່ບໍລິເວນໂຮງຮຽນທີ່ໜູນາຢູ່ນະ. ໄປເບິ່ງກັນເລີຍ. ມາ ອັນນີ້ກໍຈະເປັນโรงเรียน โรงเรียนที่เราทำงานเนาะ ອາຍົກนะ ไปเดินกันเลย เดินเล่นกันเลย มันจะมีบรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมาก อาคามเดินด้วยกันดิ อาคามเดินด้วยกัน อายก ทำไมอายกเป็นอย่างนั้นล่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเนาะ เป็นประตูเข้า เดินมาเลย ต้นไม้ที่ อายก ดูอายก อายกอ่านหนังสือ อ่านทำอะไรก็ไม่รู้ ไปเบิ่งกันเลย เราก็จะเดินไปทางประตูทางเข้า อันนี้จะเป็นประตูทางออก ไปเดิน เอาเดินเล่นกันเลย
ไป
เดินมาค่ะ บรรยากาศดีมากเนาะ บรรยากาศดีมาก แต่ว่ามันแดด อันนี้จะเป็นสวน จะเป็นสวนดอกไม้ ไปเดินมาค่ะ บรรยากาศดีมาก แต่ว่ามันร้อนเนาะ อันนี้จะเป็นสนามหญ้า สนามหญ้าที่บริเวณโรงเรียน โรงเรียน มันร้อนมาก ไปเดินเที่ยวกันเลย เราจะพาเพื่อนๆ ไปดูกัน
<laughs>
นี่ก็จะเป็นต้นมะม่วง อากาศเย็นมาก บรรยากาศดีมาก อันนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นเนาะ ไป เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆ ไปดูกันเลยว่าโรงเรียนยังไง เดี๋ยวเราจับกล้องเองนะ นี่ย่อ นี่ก็จะเป็นตากล้องเรา นี่เป็นสนามเด็กเล่น โอ้ย เขาเพิ่งทำเสร็จนะ งามมาก งามมาก อันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้า ตึงตึง นี่โรงเรียนนะ สวยมาก น่ารักจังเลย อันนี้ก็เป็นที่เรานั่ง น่ารักจังเลย อุ้ย นั่ง เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งกันเลย ว่าโຮงຮຽນເຂົາอะມັນໃຫຍ່ສ່ຳໃດ. ເປັນໂຮງຮຽນອະນຸບານ ใหญ่มาก อันนี้จะเป็นห้อง จะเป็นอาคารที่เขารับประทานข้าว เป็นโรงที่ อันนี้ก็จะเป็นสนาม อุ๊ย บรรยากาศดีมาก ดูดิ อุ๊ย น่าเที่ยวจังเลย โรงเรียนก็ใหญ่อยู่เด้ ใหญ่มาก ดูดิ อันนู้นก็เป็นสระว่ายน้ำ แต่ว่าสระว่ายน้ำอะไม่มีน้ำแล้ว เขาปล่อยน้ำออก <laughs> เขากำลังซ้อม โน่น โรงเรียนแบบใหญ่มาก เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆ ไปเดินเล่น ไปเบิ่ง ນີ້ກໍຈະເປັນໂຮງຮຽນທີ່ເຮົາທຳງານເນາະ. ໂຮງຮຽນບ້ານເຂົາເຈົ້າແບບໃຫຍ່ມາກ สวยงามอลังการเลย อันนู้นก็จะเป็นทางออกเป็นด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นทางประตูด้านหน้า อุ้ย ดูดิ มันงามมาก สวยงามอลังการเลย ນີ້ຈະເປັນປະຕູເຂົ້າ ປະຕູເຂົ້າຮຽນ ປະຕູເຂົ້າ ທາງເຂົ້າອະ. <laughs> นี่ก็ มันเป็นตึกสามชั้น ตอนนี้อากาศแบบดีมาก แบบอากาศเย็น แล้วก็มันจะมีร้อนนิดนึง มันจะมีแดด นี่ อันนี้จะเป็นสนาม สนามเด็กๆเล่นกัน โรงเรียนก็ใหญ่เติบนะ จะเป็นสนามเด็กเล่น น้องกับเพื่อน คลิปก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย.